นะครับอันนี้ก็หมอกเมฆ ขาวหมดมาเลยโอ้น้องตองก็กำลังเดินมานะครับสิ ครับนี่ก็นำหมอกลงเยอะเลยครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วดุมๆมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออน้องตองมาแล้ว เราจะต้องลงวัดกัน อืม
ได้ไปใส่ชุดขาวใช่ไหมลูก โอ้
เขาบอกให้ไปหกโมง
คือ คือเขาจะ
เขาจะกวน
พูดยังไงอะ
จะกวนข้าทิพย์เหรอ
ไปกวนข้าวทิพย์คือไปจับไม้พายเป็นคนแรก
อ๋อ
คือเขาจะให้เด็กๆอ่ะ
คือเขาว่า
เด็กพรหมจรรย์เขาเรียกว่างี้คนที่ยังไม่เป็นประจำเดือน
อ๋อ อ๋อ
เด็กที่ยังไม่มีประจำเดือน เขาจะไปให้ใส่ชุดขาว
ครับ
แล้วก็ทำการเหมือนเหมือนทำการบวชอะไรนี่แหละสักอย่างนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ไปกวนเป็นคนแรก
ครับ เออ
แล้วต่อจากนั้นก็ให้ทุกคนน่ะ ชาวบ้านน่ะ เข้าไปกวนได้
เข้าไปกวนเออ
อืมเขาก็จะเป็นพิธี
ครับ
พิธีกวนข้าวทิพย์มาแหละ
ครับ
เป็น เป็นเคล็ดนะเหมือนเราเป็นเคล็ด
เออ
เนาะ ก็ต้องให้นะคะ เด็กๆนะใส่ชุดขาวไปแล้วก็เข้าไปกวนถ้าเอานัดกันแต่เช้าเลยวันนี้
เออเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์อ่าคุณแม่
เฮ้ย โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้จะไปเซอร์ไพรส์คุณแม่
อืม
โอ้โห อ่ะก็พลอยพลอยถือถือกล้องให้ลุงหว่างก็ได้ลูก
เดี๋ยว
อ่ะหรือว่าจะถือให้แม่
วันนี้น้องตองมีอะไรนะมาแล้ว
โอ้
เราก็ไปเจอคุณยายก่อน
เข้าไปเลยลุงหว่าง
ไปไป
โอ้
ไปเจอคุณยายเอ้า
อยู่มาต้องมาแต้มมา
มิดชะม้อยอยู่
เอ้า
ยายไม่รู้
มีอะไรมีอะไร
สมอยอยู่เลยเนื้อหมอลำร้อง
อืม
มีของมาเซอร์ไพรส์ยายด้วย
เพลง อืมมีของมาเซอร์ไพรส์ยายด้วย
เอฟซีใจดีซื้อให้
ว้าวมีอะไรน้องตอง
อื ม
เอา
เลิศเลย
เอาให้คุณยายดูสิ โอ้ยทำไมมัน
มีอะไรลูก
ยายยาย
มันหยัง
ทำไมมันโมจัง
ยายไม่รู้จักเหรอ
บ่จัก บ่จักแล้ว
กดยาเบิ้งเลยนะ
บ่ได้
อืมกล่องอะไรยาย
บ่จักแล้วก็บ่ได้ใช้
โอ้เอาอะไร
อะไร
บ่โทรศัพท์
น่ะ
โอ
โอ้
ย
้ น้องตอง
ไม่เป็นเหมือนกัน
โทรศัพท์ยายใช้เป็นบ่
อ่ะคุณน้องตองต้องสอนแล้ว
โอ
อืม
เออ้ น้องตองต้องสอนแล้วนะ
โห ยายจะได้โทรศัพท์ไหม
เอาเอาเอาช่วยกัน
อืม
ยายใช้เป็นบ่เนาะ
ช่วยกัน แกะดูแกะดู
โอ้ยายใช้เป็นบอเนาะวาสันโอ้
เบิ่งดูพลอย
ยายยายก็ไม่เป็นไรสอนแค่กดรับ
เบิ่งดูพลอยใจไม่เป็นได้เอ็ดอะไร
อืม
เอาพลอยพลอยให้ตองนั่นลูก
รอรอแค่กดรับ
พลอย
เออ
นะต้องมาเอาให้ยายลูกพลอย
เออ
อืม
ไปให้ตองเมื่อกี้ก็ได้ลูก
เออ
นี่ยาย
โอ้โห
โอ้
กดดูดิน้องตองมันเป็นอยู่เหรอ
อะ
กดดูมันออกอยู่เหรอโอ้โห
กดดู
ไปแล้วนี่
ออกแล้ว
โอ้เป็นมานั้นโอ้
อืม
เอออืม
เป็นมาเลย
ยายก็เอาไว้โทรหาหนูก็ได้ไม่ก็เอา
มามาก็ได้ลูก มาก็ได้ลูก
ฮะ
ไว้ดูยูทูบ
พี่ค่ะ
ก็ได้
โทรหาก็กดอะไรโทรหา
อืม อืม
เห็นบ่โทรมาก็บ่ได้เห็น
ก็กดตรงนี้
อืมน้องตองน้องพลอย
กด
อ๋อ
น่ะสอน
อ่ะ
น้องน้องตองน้องพลอยเก่งอยู่ให้
แล้ว แล้วน้องตองก็ต้องเมมเมมเบอร์น้องตองเข้าไว้แล้วก็เบอร์ของลุงหว่างเข้าไว้นะ
อืม
เผื่อแบบยายอยากโทรหาก็ให้คนอื่นกดโทรให้ก็ได้
ครับครับนั่น
อ่า
ประมาณนั้น
แหละนั่นแหละอืม
มันต้องเมมไว้
เออโทร
แล้วก็เบอร์ลูกหลานน่ะถ้ารู้จักน่ะเมมไว้ให้แกเลย
แล้วเรา เออ แล้วเราก็ต้องเอาเบอร์นี้ด้วย
ใช่แล้วก็อย่าลืมเติมเงินให้ยายด้วยนะตอง
<laughs>
อันนี้ใส่ซิมหรือยังคะ
มันใส่ซิมหรือยังลุงหว่าง
เห็น
ใส่แล้วครับ
ยายเอ็ด
เขาใส่
ใส่
ปิดอยู่บ่
ให้แล้วใช่ไหม
เออ
อื
โทรศัพท์เนี่ยมี
ใส่ใส่ทั้งสองเพราะ
ม
จะไปกดอะไรจะไปต่อยอะไร
ว่าไอ้ซิมซิมหนึ่งก็เอาเน็ต
เนอะ
เราพลอย
สอนอย่างน้อยก็สอนยายแค่แบบโทรออกหรือว่ารับรับก่อนก็ได้
อย่าพลอยมีบ่เออ เห็น เห็นอย่าพลอยมีบ่เออนะ
เออนั่นแหละ
มานี่ยาย
เปิดหน้าจอก่อน
ต้อง
กดไปต่อยอะไร
ยาย
นี่ยายกดตรงนี้
ต้องต้องได้สอนนะ
บ่
เนี่ยตรงที่มันเป็น
แบบนี้นะ
อืม
กด
โอ
ฮะ
เลยปุ๊บ้มันก็เปิดยายก็เดิน
โอ้ อันนี้เนาะ
อันนั้นน่ะปิดเปิดหน้าจอ
เลื่อนขึ้น
เออ
ก็เลื่อนขึ้นยาย
เดินเลื่อน
เลือดอันนี้บ่
แมนเลื่อนขึ้นไหม
โอ้
น่า
เออ
โอ้
พ่อก่อน
เดี๋ยวเด้อ
แล้วทีนี้ตรงไหนจะโทรน่ะตอง
โอ้
เด็ก
ย
บอกยายหน่อยลูก
ตัวเลย
กลัวคุณยายกลัวกลัวคุณย่าจะ
ตรงตรงนี้ค่ะ ตรงที่มันเป็นเบอร์โทร
กดไปทั่วที่ไปแล้วแบบนี้
โอ้ โยจะกด อะไรปิดเนาะไปเลยนะ
เออ
เอ้า
มันไม่จื้อ
ยายก็ใส่เลขเบอร์โทรของหนูไว้ก็ได้
จากเลขจากเลขตัวลือจากเลขอะไรเลยอ๋อ
ของพ่อก็ได้
เออน้องตองต้องใส่ให้เด้อ
จาก
ตองต้องใส่ให้เลยลูกใส่ไว้เลย
เลขนี้บ่เลขสองเลขสาม
อืม
เอ้ยยาย
หนูเมมไว้เลย หนูเมมไว้เลยเมมไว้ให้แม่ให้ยายเลย
เลขสองเลขสามเลขอะไรเลขจัก เลขสี่
โอ้ย
โอ้ย
ยายรู้จักไหมละเลขหนึ่งเลขสองอ่ะ
บ่ เห็นแล้วก็ว่าเขาซื้อเอาแนวเอานาตุ
โอ้ยายบอกว่าให้เอาแบบปุ่มกด
อืม
อืม
แต่ไม่เป็นไรยายอันนี้ก็แบบง่ายๆน่ะเจ้าก็
เออ เพราะว่า
ยายอยากฟังหมอลำก็
เข้าไปกดตรง
เออ
ฟังได้นะยาย
ฮะ ฟังมารับก็ได้บ่
ได้
เพราะ
อันนั้นไหมนี่
โอ้ยาย
เพราะว่า
อันนี้
เอฟ ซี อยากจะให้ซื้อแบบนี้เมื่อเอฟ
บ่
ซี โทรมา เอฟ ซี บอกว่าอยากจะเห็นหน้า
นี่พอดีมันซื้อมา
ไม่ถ้าถ้าถ้ามีไลน์ยายน่ะสามารถคุยแบบเห็นหน้าได้
คุณย่า
ไหนมีต้องต้องสมัครให้ยาย
แบบนี้น่ะยาย อืม
อืม
สามร้อย
ต้องสมัครไลน์
โอ้
สมัครเบอร์โทรละไลน์ยาย
ฟังลำก็ได้บ่อันนี้นะ
ได้
อืม
โอ้
ได้เหมือนได้
แต่ยายต้องมีเน็ตนะถ้ามีไลน์ก็
เดี๋ยว
อาเทศนี่ได้บ่เทศ
ไม่มีเน็ตก็ไม่ได้นะ
เดี๋ยวอะไรอยู่ตรงนี้
ธรรมะก็ได้บ่
เนี่ย
อ่าให้
เอธรรมะ
ให้
อะไรล่ะใหญ่ๆนั่นน่ะ
เปิดดูสิ
ฮะไปเลย
ไม่รู้อะไรเปิดดูน้องตอง
ฮะ ไปเลยนั่นจ้ะ
เปิดดูซิอะไร
ยายเราดู
โอ้
โอ้
โอ้มันมีอะไรนี่
เคสโทร
ฮะ
หา ศัพท์ กล้อง
มันเป็นหากล้องบ่
ไม่ ไม่ยัง
แล้วก็มีเคส
ฮะ
อ๋อ
อันนี้แม่
ไม่ยังอันนี้นะ
เคสโทรศัพท์แต่หนูชอบสีเขียว
ไม่
อื
เดี๋ยว
นี่น้องตองไปซื้อเมื่อวานเหรอ
ครับไปซื้อเมื่อวาน
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวไปเติมแก๊สไปซื้อ
ชื่อยายไม่รู้เลย
ตกไป
ยายเอาไว้ตั้งกล้องก็ได้นะ
ไม่ได้ไปอ๋อ
อ
ไป
เอาไว้ตั้งดูก็ได้
ื ม โอ้
อ๋อ
ไปนะ
อ๋อ
ตกไปนั่งอยู่บ่ว่า
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไม่จับ
เอา
อืม
ไม่จับปวดไป
ไปยึดของไปยาย
แต่
หน่อย
แต่นั่นน่ะกลัวจะคุณย่าจะกดไปทั่วทีมมาแล้ว
นะ
เฮ้อ
กด
เฮาบอกเฮาเล่าว่าเฮาเฮามากดมองนี้
อืม
กดลงรูปคนทะเลาะอยู่นะยายเวลาเรากดแล้วก็เลื่อนหาซื้อนั้นซื้อนี้แล้วหาจะ
เออเออ
เราอ่านหนังสือไม่
นั่นแหละ
มันมีโค้ดแล้วก็ยังอันนั้นก็เห็นเขามีโค้ดคือเบิ่ง
เป็นเจ้าเรากดถืออยู่บ่เนาะ
ต้องกดให้เราเบิ่งละได้หรือ
เอ็นแล้วละเบิ่ง
ต้อง
แล้วจังจื้อ
เห็นจะเบิ่งก็ไปเขาโค้ดบ่
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านนั้นนะแต่ก็ยังสอนมันโทรศัพท์ก็ได้เครื่องเดียวเลย
แมน อืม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 
เออว่าได้ยังสอน
สอนอะไรมันมีจำอะไรกันไม่สอน
จำเธอเธอเธอแค่กด
เดี๋ยวค่อยสอนยาย
ผู้เฒ่านะ
รับแล้วก็เธอกดโทรเท่านั้น
มันไม่ได้ความจำได้ผู้เฒ่านะ
ให้ให้ เฮ้ยเฮ้ยฮู้จักกับเวลาเฮาเขาโทรเฮาแหละเจ้าก็รับสีเขียวแล้วย่ายายเอ้ย
อืม
เออ
เออได้เถอะอันนี้ครับ
มันเป็นปุ่มสีเขียวกับสีแดง
ลืม
เดี๋ยว
ลืมซื้อเฮอนี่ก็
ถ่ายถ่าย
เอาออกก่อนสีเค้กเขาน่ะ
คำโทรทารับนั่นโทรรับมันโทรมารับเท่านั้นนะคำโกดมีปิจะไปโกดอะไร
ใสเกิน
แต่เลขนี้ก็เลข
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องถ่ายมันก็เฮ้อ
เลข เลขสี่เลขสอง
เออ
อืม
เออแกเอาอยู่ป่ะ
ยิ่งจองใส่ชาร์จชาร์จก่อนใช้
โอ้ ดีใจกับ
อ๋อมันมีสีขาว
ดีใจกับยาย
เครื่องจะได้ดี
อ๋อ
กองนะคะเนาะมี
ซื้อนั้นก่อน
อืม
เซอร์ไพรส์นะ
เนาะ
ใส่ชาร์จยามจอยนะเจ้าก็ชาร์จยามแบตมันเบิดน่ะนะ
จากเอฟซี เนาะเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์ให้คุณยายนะคะ
บอกสายชาตินะ
ครับแล้ว
ชาร์จ
เว
ก็โอ้
ไม่ค่อย
เวลา
นี่แล้วก็
เนียนน่ะ
ที่
นี่
เวลาที่
อืม
เหรอไม่คนละแบบ
เอ่อ
เออ
ทำไมมันหลวมจัง
น้องตองโทรมานะคะ คุณยายก็จะได้รับแบบสะดวกนะคะเนาะ
บอก เออบอก
ใส่ถูกหรือเปล่า
ล้มด้วยล้มด้วย
เวลาคิดถึงหลานนะคะ
ของใคร
เวลา
อ่า
เจ้าเจ้าซื้อเองวะนี่
คิดถึงน้องตองคิดถึงลุงหว่างก็สามารถโทรไปได้หรือว่า
อืม
ได้ตัดมันบอกนั่น
มีธุระ จำเป็นนะคะ ก็สามารถโทร
เนอะ
ฮะ
เข้าหาได้ถึงแกจะโทรไม่เป็นก็
เจ้าซื้อ อีหวซื้อนี่
รุ่นเผือ
ให้ลูกหลานโทรให้หรือว่าให้คนอื่นโทรให้ก็ได้นะคะ
ที่ได้รุ่นมันรุ่นเผือ
อันนี้รุ่น oppo
ดีกว่าแบบไม่มีโทรศัพท์ติดต่อกันได้
อันนี้
รุ่นฮัลโหล
oppo
oppo A สิบเจ็ด เค
หือ
อันนี้
เนี่ย
บ่
หลายฮัลโหลอันนั้นซื้อนะว่า
ไม่ได้อันนี้มันเบิดแล้ว
ฮะ
นะ
หลายฮัลโหลซื้อนะ
แล้วยังเว้าใหญ่
เออ เขาก็ซื้อเอาให้เขา
โอ้ย
มันไม่เห็นหน้ายายซื้อแบบน้อยนั่นน่ะ
อันนี้เลยยามโทรมาแล้วเห็นหน้าอยู่ได้พร้อม
อืม
บอก
นั่นแหละยามเย
อืม
โอ้
เฮา
นะบอกบอก
ยามเฮาจะเห็นเด้
แหมน
แล้วถูกว่า
ยามแท้จะเห็น
อายายให้ให้ให้พรให้พรผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้หน่อยค่ะ
ถูกว่าเอ็ดเป็นถูกว่าเอ็ดไม่เป็นฮะ
ยาย
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน
หลานซื้อซื้อ
อันนี้ก่อนใช่ไหม
อืม
โอ้
ซื้อซื้อมือกัน
อะ
ฮะ
โอ้
เอออยู่ดีไม่แห้งเด้
เอาเอาเอา
มีนมด้วย
อหลาน
นี่ก่อน
ไว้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 
เขารวยเขาอยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบายเด้อหลานเขารวยเฮ้อ
อ่า
นอนหลับเขาได้เงินหมื่นนอนตื่นเขาจะได้เงินแสนแบนฝ่ามือแกไม่ได้โทษโทษหายามาพาดมาหายามาเบดเด้อนอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านคันเขาใส่กระเป๋า เฮ้ยอยู่ดีมีแห้งอย่าเฮ้ยเจ็บเฮ้ยไข้หายโรคหายไปหายพยาธิโรคาความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มีเฮ้ย ครอบครัวเลิงเลิงลืมเด้อใจเฮ้ยหางมีเป็นดี ดูดีมีแห้งนั่นแหละ <coughs> เลยควายดอนจะเป็นเขาคำเลยควายดำจะเป็นเขาแก้ว เลี้ยงง่ายๆเราไปเลือกลงขุมเงินขุมคำเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านคาดข้าวใช้กระเป๋า เลี้ยงลูกยิงให้จะเต็มผ้าง่ายเลี้ยงลูกชายให้จะเต็มผ้าขาวเลี้ยงง่ายแล้วให้เป็นเจ้าเป็นนาย มีเงินเดือนหลายๆเฮาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กุ้มพ่อกุ้มแม่เด้อมันนั้นลูกครับ <coughs> ละละ นั่น <coughs> นั่นละค่ะ เฮ้ยอยู่ดีไม่แห้งเท่านั้นล่ะเฮ้ยอยู่เย็นเป็นสุขสนุกสบายนะครอบครัวยัง
อืม คิดเงินได้เงินคิดคำได้คำ
โชคจะเศร้ายังหนาวเฮ้ยเลิกเลิกเริ่มเฮ้ยหังมีไปเมื่อหน้า เฮ้ยได้นั้นเฮ้ยผงผ้าอาศัยเด้อลูกหลานกับลูกเต้าเขาสารลูกหลานกับผู้ดี มีแห้งเนื้อใหญ่เป็นครูเป็นชาเรียนหนังสือก็ เป็นเจ้าเป็นนายเป็นแพทย์เป็นหมอคนเด้อนะ ก็เป็นได้พึ่งพาอาศัยก็ได้ย้อนก็ได้อนานแน่อยู่ดีมีแห้งนะ ก็นั่นละหลักจ้าถูก แม่ก็มีแต่ความเบาหลาย
อืม
พญาไม่ได้คือเก่า
อ่ะ
มีได้พญาคือเก่า
อ่ะงั้นก็เอา นมให้คุณย่า
เอออันนี้ เอาเอามา
นม
เอามาแล้วนมกัน
นม
เออเอาไว้กินยายกะ
เอามาแล้วก็ เออ
นี่มีนมด้วยนะคะ
แล้วก็ กินบำรุง
กินบำรุงร่างกาย
เออ กินบำรุง
จ้าจ้าจ๋า
เอฟ ซี เขาซื้อ <coughs> เออ นะครับนี่ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณเอฟซี
กินมือเลิกมือแรก
นะครับจากพี่ตุ๊กนะครับ
กินมือแล้วชอกองจะกองไม่หมดเลย
ก็เอฟ ซีใจดีนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่
มากินกันแน่
ให้ความรักความเมตตา
เป็นเป็นเดินเป็นเพลอ
คุณแม่ของลุงหวางแล้วก็
นะก็ย่างที่สี่เพชรสี่เพชร
ครอบครัวของลุงหวาง
อืม
นะครับน้องตองนะครับ
ดี
ก็ขอให้พี่ตุ๊กนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
อืม
คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
อยู่ดีไม่แห้งนะ อืม
ก็ขอให้ครอบครัวของพี่ตุ๊กนะครับ
อยู่ดีไม่แห้ง เออห้าม
เจริญรุ่งเรืองถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
อืม เออ
ครับสาธุ
โอ้ย รางวัลที่หนึ่ง
อืมเอานี้ครับนมพูดนะเป็นคือ
เออ เออเนี่ยนะ
นมทั้งหมดนมคำเจ้าว่าเยอะนมหวาน
อืม
เออเหม็นความ
เอานมเอานมหวานนมจืดมันเยอะฮะ
บอก
เออ
อืม
พ่อไปเอาเบอร์พ่อมาเครื่องนึงก็ได้
คือเกาหมูเด้ง เกาหมูเด้ง
อืม เนี่ยเอาเบอร์แบบนี้
อันนั้นมา
เออเอาเบอร์แบบนี้เออ
เอาออกเลยไหม
เออ
นมมันนะก็ไม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปให้ลุงหว่างนะคะ
อะไร